มาที่จุดที่พี่เจ๊ยสังเกตนะคะ ในช่วงหลังๆมาเนี่ย อาทิเช่น ประเพณีการไหว้ของไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก แล้วก็เริ่มจะเป็นสากลมากขึ้นนะคะ อย่างการประกวดนางงาม ประกวด Miss Universe ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะสังเกตเห็นเลยว่าหลายๆประเทศนะคะ เวลาเข้าประกวด เวลาแนะนำตัวเองแบบเนี้ย เขาก็จะยกมือไหว้นะคะ แม้กระทั่งผู้นำประเทศใหญ่ๆนะคะ หลายๆประเทศก็เริ่มยกมือไหว้ทักทายนะคะ อันนี้นะคะ จากที่เราสังเกตได้ อันต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายทุกคนนะคะ คุณกาสนพรหมลานะคะ ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มาต่อเลยนะคะ ถึงไหนแล้วคะ ลืม อันแรกก็คือประเพณีการไหว้ของเราเริ่มเป็นสากลไปทั่วโลกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าฝรั่งเองเนี่ย เวลามาประเทศไทย อย่างเช่นมาประกวดนางงาม หรือว่าผู้นำเนี่ยมาพบปะกัน ก็เริ่มมีการสวัสดี ยกมือไหว้ทักทายกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นประเพณีการไหว้ของไทยเราเนี่ยก็เริ่มเป็นสากลมากขึ้นนะคะ